อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ช่องเอซังนะครับ วันนี้จะพามาดู หัวลากซีรีส์เจ็ดร้อยครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคันนี้ ยัง โสดอยู่ยังโสดอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเลย นี่คันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรซีรีส์เจ็ดร้อย เอ่อแปลงหน้าเป็นโปรเฟีย สองพันสิบเจ็ดน่าจะประมาณนี้นะ น่าจะเป็นโปรเฟียตัวแรกนะครับ โอ้โหสีนี่แสบตาเลย สวยมากเลยนะ นี่อันนี้มันจะเป็นหัวลากนะครับ โอ้โหล้อชุบ อันนี้มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฝาครอบล้อ โอ้โห โอ้โหดูดิเอานี้รูปนี่เงาฟับเลยอะ ยางใหม่สิบเส้นเลยเนี่ย คันนี้เห็นบอกว่าราคาอยู่ประมาณล้านเจ็ดนะครับ ชุดแต่งเต็มนะ นี่ดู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 ท่อคู่ดูท่อคู่ อืม โอ้โหท่อคู่เขา มันเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะอันเนี้ย ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่มันเป็นสีอะ สีเหมือนเออเขาเรียกว่าสีอะไรสีเอฟเฟกต์ คล้ายๆคล้ายๆพวกสีเอฟเฟกต์อะ อ่ะเดี๋ยวพาดูรายละเอียดรอบรถก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปดู ที่หัวเก๋งด้วยนะ โอ้โห งานละเอียดด้วยนะเนี่ยดูดิ ดูข้างในนะ โอ้โห อ๋อมันเป็น เป็นเลสนะเนี่ย เป็นเลสครอบนะครับ ไฟท้าย โอ้ไฟท้ายออกแนว แนวญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น ช่วงล่างพวกนี้น่าจะเป็นช่วงล่าง เออเขาเรียกว่าอะไร แท่นแหนบนะครับแท่นแหนบสองเพลา แล้วก็เป็นเบรก เบรกลมล้วน ทั้งหมดนะ น่าจะเป็นเบรกลมล้วนทั้งหมด นี่นี่ พวกนี้คือไอ้นี่ให้ใหม่เลยนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอัดอัดให้ใหม่ คือเก็บทั้งหมดนะครับราคาราคานี้นะ อย่าเพิ่งโทรมาได้ไหม นี่ยางยางใหม่สิบเส้น เออรถรุ่นนี้มันจะเดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ มันจะ มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่อง อี สิบสาม นะครับเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง อี สิบสาม แล้วก็ อี สิบสาม เอ โอ เก้า เกียร์ก็จะมีประมาณ เกียร์ แซด เอฟ แซด เอฟ สิบหก speed นะสเปคเขาอะมี แซด เอฟ สิบหก speed แล้วก็ อะไรพวกเกียร์ออโต้ สิบหก speed เหมือนกันแล้วก็เจ็ดเกียร์นะครับ ที่มันจะอยู่ใน ซีรีส์เจ็ดร้อยประมาณนี้นะ เครื่องก็จะ ประมาณนี้แหละมีอยู่สองตัว สวยจริงๆเลย ดูใกล้ๆนี่นะโอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยนะ เดี๋ยวจะให้ดูท่อ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของท่อนะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ต่อ นี่นะ ดูรายละเอียดท่อนะ เออไอคันนี้เป็นเจ็ด speed นะครับเนี่ยคันนี้เป็นเจ็ด speed อันนี้ทำรอไว้ลูกค้ายังไม่มีแต่มีแต่มีคนมาดูแล้วนะ ให้ดูยันปลายท่อนะ ดูความสวย แต่อู่นี้เก็บเก็บงานได้ละเอียดจริงๆเลย อ่ะเดี๋ยวพาดูข้างใน นี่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  อึ๊บ นี่นะ ภายในก็จะเขาเรียกว่าอะไรนี่นะ หัวลาก ต้องมีนะครับหัวลาก นี่หัวลากต้องมีนะเนี่ย เอาไว้ดึงเรียกอะไรดึงลูกดึงลูก นี่ภายในก็เก็บ ดูดิสะอาดสะอ้าน อ๋ออันนี้เป็น ทำขึ้นมาใหม่ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะอะไรอ่ะ เป็นคล้ายๆกำมะหยี่คล้ายๆอะไรเนาะ นี่นี่ ผมซักเรียบร้อย เบาะก็จะประมาณนี้ ภายในก็ไม่มีอะไรนะ สะอาดสะอ้าน พาดูข้างหน้ากัน เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูอีกอีกคันข้างหลังด้วย โอ้โห ลงน้ำยาไว้นะเนี่ย ลงน้ำยาไว้รอขัดอ๋อแค่เอามือลูบๆเงาแล้วนะ ล้านเจ็ด รอยังไม่มีลูกค้า อ่ะ พาไปดูข้างหลังหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็น daylight นะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย โอ้คันนี้เป็นสิบสองล้อ แปลงหน้านี้สวยดีอะ สวยเลยแหละเนี่ย ดูดูแล้วมันยังไงอะ บอกไม่ถูก รูปหล่อ ดูแล้วรูปหล่อ เนี่ยสเปคเขาก็จะ อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดเกียร์ อี สิบสาม เหมือนกัน คันนี้ยังไม่เสร็จนะ เนี่ยใครสนใจก็โทรมานะเบอร์ที่ ที่เริ่มต้นคลิปนะเบอร์ โอ้โห สวยงามสวยงาม อ่ะ คลิปนี้เราเราก็จะจบไว้ที่คันนี้นะครับ หัวลาก หัวลากสิบล้อ สวัสดีครับขอบคุณครับที่ เข้ามารับชม